สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ OBD รุ่น Ts Zero นะครับในรถ Fortuner Diesel นะครับ ที อาร์ ดี ปี สองศูนย์หนึ่งแปด กันนะครับ เป็นรถ Fortuner Diesel นะครับ เป็น All New นะครับ ปี สองศูนย์หนึ่งแปด คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับวันนี้จะมารีวิวกับ OBD นะครับ รุ่น Ts Zero ตัวนี้นะครับเป็นตัว OBD ที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวเกจจะใช้งาน smooth นะครับ ดูได้จากวัดรอบนะครับ วัดรอบจากตรงนี้นะครับ ในรถ Fortuner นะครับนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวเกจจะ smooth นะครับ สังเกตวัดรอบเป็นเลขดิจิตอลฝั่งขวานะครับนี่ครับ จะขึ้น smooth มากนะครับ ตรงกับตัวรถนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูค่าต่างๆของรถ Fortuner นะครับ All New ได้ครบนะครับฝั่งนี้เป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ความเร็วนะครับ ฝั่งขวานะครับ ด้านบนสุดตัว N ก็จะเป็นทิศนะครับ บอกว่ารถหันหน้าไปทางทิศอะไรนะครับ แล้วก็ตัวเลข ห้าสิบหก ก็จะคืออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ตัว แปดร้อย กว่ารอบนี่คือวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ และ สิบสามจุดแปด นี่ก็คือแรงดันแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ผมตั้งวัดรอบไว้เตือนที่ สองพัน รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ไฟสีฟ้าตรงนี้จะเปลี่ยนสถานะเป็นสีแดงพร้อมเสียงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเตือนเราเลยนะครับ เมื่อเราปล่อยคันเร่งนะครับอ่าก็จะเป็นไฟสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้งานได้ใน All New Fortuner นะครับ ดีเซลสามารถใช้ OBD รุ่นนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ ก็คือนะครับเรากดปุ่มนะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับหน้านี้นะครับ ก็จะโชว์ค่าฝั่งขวานะครับ ทั้งหมด สี่ ค่านะครับ ก็นะครับจะมีนะครับบรรทัดบน ห้าสิบสาม นี่คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ของรถ Fortuner นะครับคันนี้นะครับ ตัว ห้าสิบเจ็ด องศานี่คืออุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ส่วนบรรทัดที่ สาม ห้าสิบเก้า คืออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า องศา และบรรทัดล่าง สิบสามจุดแปด คือแรงดันแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ จะใช้งานสมมติอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเมื่อถึง สองพัน รอบที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็จะเตือนแบบนี้เหมือนกันสำหรับหน้านี้นะครับ ส่วนเลขศูนย์ก็จะเป็นความเร็วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ บอกวัดรอบบอกความเร็วนะครับ บอก boost เทอร์โบนะครับ boost เทอร์โบก็อยู่ที่รถนะครับ ว่ากล่อง อี ซี ยู ของรถจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ บางรุ่นก็ใช้ไม่ได้ก็จะเป็นค่า vacuum แทนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่อีกแบบนึงที่สวยงามมากนะครับ แบบนี้เลยนี่นะครับ เตือนเหมือนกันนะครับเมื่อถึง สองพัน รอบ รอบอยู่ที่เราตั้งนะครับว่าจะให้เตือนที่เท่าไหร่นะครับ สามารถปรับแก้ไขได้นะครับ เป็นหน้านี้นะครับนะครับ นี่จะเป็น boost เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสอง บาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ก็หน้ารวมนะครับ ก็จะบอกความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ boost เทอร์โบนะครับ หน่วยเป็นบาร์นะครับ ส่วนบรรทัดล่าง ศูนย์จุดศูนย์ ก็คือ ระยะทางนะครับ และ N ก็คือทิศที่รถหันหน้าไปนั่นเองนะครับ หน้านี้ก็สามารถที่จะ test ความเร็วได้นะครับ หน้านี้ test เบรกได้นะครับ แล้วก็มีหน้า พี ไอ ดี ตัวนี้นะครับ สามารถบอกนะครับว่ารถ Fortuner Diesel นะครับ ที อาร์ ดี ปี สองศูนย์หนึ่งแปด คันนี้นะครับ มีค่าอะไรของรถที่ โอ บี ดี ดูได้บ้างนะครับ ละเอียดมากเลยนะครับ ตัวนี้ สามารถเลื่อนดูได้นะครับ เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมนูการใช้งานนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับนะครับ สามารถที่จะเข้าไปตั้งโหมดความเร็ว ตั้งวัดรอบ ตั้งเชื้อเพลิงนะครับ ตั้งเทอร์โบ ตั้งเวลา และตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตั้งอุณหภูมิน้ำได้นะครับ แรงดันแบตเตอรี่ ความสว่าง สามารถเพิ่มลดได้จากตรงหน้าจอนี้เลยนะครับ นะครับที่สำคัญนะครับก็คือ มันบอกเราทุกค่านะครับ เป็นเครื่องมือนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราควรมีติดรถไว้นะครับ บอกค่าอุณหภูมิของรถที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ให้ละเอียดขึ้นเป็นตัวเลขดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ โอ บี ดี รุ่น Ts Zero ตัวนี้ไปใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาหน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ในการติดตั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ หน้าตาสวยๆหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้ดูได้ ดูค่าต่างๆได้ครบเลยนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำ แล้วก็แบตเตอรี่ ความเร็ว วัดรอบเครื่องยนต์ โอ้ครบเลยครับสำหรับ Fortuner นะครับ แล้วก็มีไฟแจ้งเตือนแบบนี้ ด้วยนะครับ พร้อมเสียง หล่อๆเลยครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น Ts Zero ตัวนี้นะครับ ขับรถ Fortuner ที อาร์ ดี นะครับ ปี สองศูนย์หนึ่งแปด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ รับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ มีปัญหาในช่วงระยะเวลาประกัน ทางร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ